สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องอีกรอบค่ะพี่น้องคือกินข้าวเสาก็มาไหมคะพี่น้อง โอ้ยลืมใส่แว่นตาเหลียวไม่เห็นหง <laughs> ถ้าไม่ใส่แว่นตาเหลียวไม่เห็นหงนะคะ เห็นปะ กินข้าวมาแล้วก็หน้าใหญ่เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง <laughs> กินข้าวมาแล้วก็หน้าใหญ่เหมือนเดิมสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีสุกูสุคนเด้อพี่น้องปล้องปลายสุกูสุคนนะคะ พากินกันกินข้าวเช้าหรือยังคะพี่น้อง กินข้าวเช้าหรือยังกินข้าวเช้าหรือยังตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ ข้าวเช้า ตอนนี้สิบจุดสองสาม สิบโมง ใกล้สิครึ่งแล้วค่ะสิบโมงใกล้จะครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ มีใครรอหรือเปล่าเนาะมีใครรอแอดหรือเปล่ามีใครรอเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยไหมคะ เอ่อช่องเจ๊ตังคนภูไทยฮานอยพิเศษ ลงให้ไปแล้วนะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะก็ลงให้ไปเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะฮานอยพิเศษวิ่งรูดอะไรมีใครจำได้ไหมนี่ ฮานอยพิเศษนั่นวันนี้แอดให้วิ่งรูดตัวไหน วันนี้วิ่งรูดเด่นหนึ่งเด้อรองศูนย์นะคะ เดี๋ยวบอกแฟนคลับอีกนิดนึงเนาะเผื่อใครยังจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ฮานอยปกติเด้อวันนี้วิ่งรูดอะไรวิ่งรูดสองเด่นสองรองหกนะคะ เอ่อ วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นสี่รองสองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเอาให้ฟังกันซื้อพี่น้องย่านพี่น้องจำบ่ได้ <laughs> มาช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยย่านจำบ่ได้ก็เลยเอ้าเว้าให้ฟังจักน้อย เออนะคะแล้ววันนี้ถามว่าตัวเลขนำโชคมีกี่ตัวพี่น้อง ก็ต้องถามกับมีห้าตัวคือเก้า มีเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคเมื่อวานเข้าไหม เมื่อวานตัวเลขนำโชคของเราเข้าเลขศูนย์ เข้าเลขศูนย์เข้าเลขสี่นะคะ แล้วก็เข้าเลขเก้าพี่น้อง เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่แล้วก็เลขเก้านะคะเมื่อวานเข้าไปสามตัวส่วนคู่เด่นไม่แตกนะคะ ส่วนคู่เด่นไม่แตก นะคะ อากาศร้อนมาก พี่น้องอยู่ทางขุนฮ้อนบ่ค่ะ ต่างคนอยู่ต่างประเทศกับบ่ฮ้อนแล้วเนาะแต่ว่าเราอยู่เมืองไทยนี่โคตรร้อนเลยเด้ โคตรร้อนเลยร้อนอีหลีอีหลอ ร้อนกระดอกระเดียนะคะ โอ้ยเมื่อวานนี้คนถึกเลขหลายๆพี่น้อง เนาะมีคนโชคดีหลายๆได้ปังๆไปเยอะเลยนะคะ ก็เอาตัวเลขนำโชค ตัวเลขนำโชคจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครอยากเอาไปจับคู่หรือว่าวิ่งรูดก็แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็เหมือนกันนะสำหรับตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขนำโชคตัวเลขนำโชค เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้เป็นตัวเลขประจำวันด้วยนะ เอฟคิดว่ามื้อนี้มันน่าจะเข้าอ่ะน่าจะเข้าทุกตัวนะคิดอยู่ในใจเด้อ เนาะค่ะมันมี เอ่อเลขสี่เลขห้าเลขหก เลขหนึ่งและก็เลขสองนะคะ กินข้าวอิ่มเลยอยากนอนพี่น้อง กินข้าวอิ่มใหม่ๆค่อยคือง่วงนอนแท้พี่น้องเข้าไปเบิ้งโฆษณาให้หน่อยเด้อค่ะโฆษณาบ่หลายดอกเดี๋ยวนี้ YouTube มันเฮ็ดยากโฆษณามัน ตั้งค่าก็ยากไปล็อกอีหยังก็ยากโอ้ยเฮ็ดจนปวดหัวค่ะโฆษณาก็ มีไม่เยอะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะเพราะว่าทำไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ งมๆสาวๆไปหันละพี่น้อง แฟนคลับคอมเมนต์ว่าถึกอยู่เด้อนี่ก็ได้ มีคนถูกอยู่เนาะ แน่ลืมจดเทวินบอกตัวใดบุนี่ ใครอยากรู้ว่าเทวินบอกเลขตัวไหนนะวันนี้นั่นให้ไปดูที่ช่องออ สุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่าเด้อพี่น้องเพราะว่าเทวิน เทวินบอกแล้วนี่ แอดลืมได้นี่ ลืมจด เอาเงินไอ้เงินช่วยของไอ้ เงินห้าพันทำไมมันยังไม่เข้าวะ วันนั้นเรารับไปวันที่ผู้ใดได้เงินของรัฐบาลห้าพันเนี่ยค่ะอัน แอดเป็นช่างเสริมสวยเนาะ รัฐบาลเขาช่วยเดือนละห้าพันแอดได้ไปแล้วเดือนแรก เดือนที่สองนี่เราต้อง พี่น้องอันมีผู้ใดได้เงินรัฐบาลซอยเนี่ยค่ะ มีใครได้ไหม แอดก็ได้อยู่ด้วยค่ะได้ได้ได้เพิ่งจะได้หนึ่งเดือนนะ เดือนที่สองเงินมันเข้าหรือยัง รู้สึกว่าอย่างบ่เข้าเนาะ เขาให้สามเดือนใช่ไหม เขาให้สามเดือนเนาะค่ะแต่ว่าแอดว่าแอดยังบ่เข้านะ อืม วันนี้เป็นวันที่เก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขนำโชคที่ให้ไปสี่ห้าหกหนึ่งสองนะคะ แล้วก็คู่เด่นนะคะคู่เด่นก็จะมีสี่สอง ห้าสอง หกเก้า หกสอง หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองนะคะ สี่สองห้าสองหกเก้า หกสองหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นตัวเลขนี้แหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก็ได้ตัวเลขนำโชคกันไปแล้วนะคะใครที่ได้ตัวเลขนำโชคแล้วก็ เอ่อ อย่าลืมนะคะพี่น้องเอ่อใครที่เข้าไปดูคลิปของ เจ๊ตังนะคะสีช่องฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เอ่อดูโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะช่วยดูโฆษณาทำบุญกับเอสหน่อยเด้อพี่น้องจะได้มีโชคต่อกันเนาะค่ะเนาะ เว้าอีหลีได้นี่ค่ะเว้าอีหลี บางเทื่อกะเมื่อยไหมพี่น้องเฮ็ด YouTube หลายๆช่องบ่แม่นว่าสิได้เงินหลายๆ <laughs> ยอดมันบ่ขึ้นนะ ยอดมันบ่ขึ้นเนาะ ยอดมันไม่ขึ้นเท่าไหร่นะมันก็เลยเออไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะ อ่าแต่ก็ขอบคุณนะคะก็มีคนที่เข้ามาให้กำลังใจถามว่าเยอะไหมก็ก็มีเยอะอยู่นะคะก็ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมีโชคต่อกันเด้อพี่น้องนะสำหรับใครที่อยากทำบุญกับแอดเด้อค่ะมีแฟนคลับถามว่า เออจะทำบุญได้จากช่องทางไหนแอดจะลงให้เฉพาะช่องเออเจ๊ตังบิวตี้เด้อค่ะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญ แล้วก็สนับสนุนช่องนะคะก็โอนเข้าบัญชีเดียวเลยนะคะเพราะว่าเงินก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะแบ่งแบ่งไปทำบุญนะคะ แบ่งไปทำบุญหรือว่าจะเอาไปทำบุญกับเด็กผู้ใหญ่หรือว่าแล้วแต่ว่าแอดจะเอาไปทำไหนก็ไม่ได้ขอแจ้งระบุนะคะว่าจะเอาไปทำตรงไหนอะไรเมื่อไหร่นะก็ต้องบอกแฟนคลับไว้ก่อนนะคะ นอกจากว่าจะมีโน่นนี่นั่นก็จะแจ้งนะคะถ้าไม่มีก็ ไม่ได้แจ้งนะคะก็บอกไปตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุกูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยังบ่ฮอดสิบนาทีอยู่อ่ะ <laughs> วันนี้บอกตัวเลขไวมันก็เลยไปไวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอ่านคอมเมนต์กันดู อากาศร้อนอยู่บ่เมื่อนี้พี่น้องอากาศร้อนบ่ สี่โมงแล้วอากาศร้อนอยู่เด้ กินข้าวอิ่มแล้วอยากนอนพี่น้องกินข้าวกับหยังแอดกินข้าวกับหยังบ่ตำบักหุ่ง พ่อบ้านตำบักหุ่งให้กินแซ่บแซ่บพี่น้องตำบักหุ่งบ้านเฮาไหม กินอันอิ่มแล้วมากินบักม่วงได้ผ่านนี่มันก็อ้วนแล้วเนาะ กินบักม่วงหยังบอกบักม่วงเฮิมบักม่วงเฮิมแล้วก็อัน ทั้งบักม่วงกวนแม่ บักม่วงกวนก็กินไปชิ้นนึงโอ้ย ค่อยอ้วนแล้วพี่น้องจ้า อีหลีได้นี่กินเข้าไปมันก็อ้วนแล้วเนาะ อ่ะ เว้าให้ฮอดสิบนาทีเลยอีกครึ่ง เลยอีกสามสิบวิ โอ้ย กินข้าวอิ่มเสร็จแล้วก็ขอนอนพักสายตาก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงคลิปให้เสร็จก่อน เดี๋ยวแอดจะลงคลิปให้เสร็จก่อนนะคะเออสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ้งนะ เอ่อถ้าจะเม้นไอเป็นตัวเลขเป็นอะไรที่มันแบบซอซอไปถึงการพนันพี่น้องก็ต้องเม้นเด้อต้องเม้นแบบว่าเออสมมติว่าแอดก็บอกว่าให้เอาแบบว่าอัน ปังปังอะสินะมีใครโชคดีไหม ได้กี่ปังกี่ปังพี่น้องก็ให้เม้นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ YouTube เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ แอดนำก็บ่ทันพี่น้องเท่าๆคือเฮาเฮ็ดนี่จนวิ่นหัวไหม เวียนหัวกับ YouTube เมื่อวานก่อนหันมันตั้งค่าหมายโอ้ยจะเป็นลม มันตั้งยากทำไม่เป็นนะแม่พี่น้องเนาะ โลกโซเชียลบ่เก่งนะคะ สำหรับใครไม่มีที่เอ่อ เสี่ยงโชคนะแอดแอดหาที่เสี่ยงโชคมาให้นะก็แฟนคลับไปดูเอาเด้อที่ช่องใต้คลิปช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็ในไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายสี่ถ้ามีโอกาสและเวลาก็จะ มาไลฟ์คุยด้วยนะคะแล้วก็เอ่อ ถ้ามีโอกาสก็ จะไปคุยเล่นกับ น้องเฟรนอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะถ้าอากาศมันไม่ร้อนมากถ้าร้อนมากไม่ไหวตับแตกพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปห้างนี้ซื้อไอติมให้เพื่อนนี่เดี๋ยวเพื่อนว่าเพื่อนอยากไอติมไหม เนาะค่ะอ้าวเท่านี้แหละค่ะพี่น้องแอดรู้สึกว่าแอด เพลียอีกแล้วกินข้าวอิ่มแล้วขอไปสักงีบนะมันร้อนจัดอ่ะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ ลูกค้าบอกให้ไปดัดผมพี่น้องดัดผมหัวเท่าไหร่อยู่กรุงเทพหัวละห้าร้อยอยู่นี่หัวเท่าไหร่รู้ไหมร้อยห้าสิบค่ะขนาดท่านเขาก็ว่าแพงเลยเด้อค่ะ เนาะ แต่ว่าแอดก็ต้องได้เฮ็ดแหละเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวนะคะเพราะว่าเราเราก็อยากมีค่าอะไรนะ ค่ากับข้าว ค่ากับข้าวซื้อเอ่อ เอ่อซื้อค่ากับข้าวก็ซื้ออะไรต่างๆมาไว้ เป็นค่ากับข้าวเนาะถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีงานทำก็ไม่ไหวคงจะแย่นะคะปิดร้านมาสองเดือนแล้ว แต่แต่ว่าต่อไปนี่คงจะต้องเอออีหยังล่ะ ต้องเฮ็ดผมไปนำพี่น้องแล้วก็ยามว่างก็ นั่งเว้าอันนี้เอาเลยเว้าคลิปแล้วก็เฮ็ดตัวเลขมันต้องเฮ็ดหลายอย่างอ่ะต้องเฮ็ดตัวเองให้แข็งแรง แต่ก่อนเฮ็ดงานหนักผอมนะคะแต่อันนี้มาเฮ็ดไอเฮ็ดผมนี่ก็จะผอมนิดนึง ทีนี้นั่นมาไอเนี่ย ช่วงโควิดนี้มันอ้วนมันไปไหนไม่ได้พี่น้องเป็นหมูตอนนะคะ ตอนนี้หมูตอนขอลาไปก่อนแล้วพี่น้อง หมูน้อยขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขุสุขคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านปัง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 นะคะ ปังปังรวยรวยปังปังเด้อพี่น้องแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากดูโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ